เฮ้เฮ้เฮ้ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป โอ้โหหลักเสียยาวมาก สวัสดีช่วงดึกๆนะวันนี้ก็เข้ากันดึกนะ วันสุดท้ายแล้วฮะ กับบรรยากาศที่ทางกรมอุตุนี่ประกาศว่า วันที่ 7 8 9อะ วันที่ 7 นี่ก็จะเริ่มเย็นนะ9 8 9 10จะได้เย็นๆนะ วันนี้ก็ตามที่กรมอุตุประกาศนะโอ้ของจริงฮะ ลมหนาวอะ <laughs> ลมหนาวเดือนมีนาเนี่ยโอ้โหสุดยอดอะ เป็นครั้งแรกของปี โอ้เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ มีนาแล้วแต่ว่ายังมีลมหนาวอยู่ตอนนี้26องศาทุกคน พระเจ้าอะ สุดยอดโอ้เย็นสบายมากวันนี้ชลบุรีวันนี้ฝนตกด้วยฮะ เนี่ยร่องรอยน้ำยังหลงเหลืออยู่ฮะ ตกตั้งแต่ผมออกกะมาแล้วแหละประมาณ เกือบเที่ยงนะ โอ้ฝนมาแล้ว แล้วก็ตกลากยาวมาจนถึง ตอนเย็นนู่นแหละ อ่ะบรรยากาศยามดึกๆอะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยอะมาดูกันสิว่าค่ำคืนนี้เราจะเจออะไรบ้างนะ กับการเข้ากะดึกวันสุดท้ายอะ หอมจริงๆอะผ่านจุดนี้ที่ใดเนี่ยหอมมาก กะดึกก็พาน้องซ่าไป2 วันเองฮะเมื่อวานแล้วก็วันนี้ รถยนต์ไปตลอดเลย โอ้โหร่องรอยน้ำทุกคน ตกไม่แรงฮะแต่ว่า ตกนานนะ แต่เห็นในเพจเหมือนแถวแถวนิคมอะไรเนาะชลบุรีเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วหนองขามเหรอ หนองขามมีนิคมไหม โอ้โหตกหนักครับฝั่งนู้น ท่วมหมดเลย แต่ชลบุรีก็พอได้เย็นนะค่ำคืนนี้26 องศาสบายๆครับค่ำคืนนี้ทำงานสบายแน่นอนนะ ค่ำคืนวันศุกร์วันนี้ ก็บรรยากาศการจราจรก็ยัง มีรถวิ่งอยู่ฮะ จะเที่ยงคืนแล้วนะ 5 ทุ่ม 19 นาทีตอนนี้ โอ้ผมใส่ชิวหมวกกันน็อกใหม่ทุกคนมันทำไมมันมืดจังเนี่ย โอ้เดี๋ยวเปิดหน่อยดิ โอ้ มืดนิดหนึ่งฮะเพราะว่ามันเป็นฟิล์มไงมันเป็นฟิล์มสีรุ้งฮะ ปกติหมวกกันน็อกผมก็จะเป็นแบบใสไง ต้องปรับเปลี่ยนอีกนิดหนึ่งฮะ สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะ ให้เราเคยชินก่อน วันนี้เงียบเหงาอะ บรรยากาศดีแบบนี้ต้องรีบนอนนะ แต่ผมก็ต้องไปทำงาน เหมือนเดิมอะ <laughs> ใส่คิ้วสีรุ้งเนี่ยผมว่าเดินทางกลางคืนเนี่ย ผมว่าไม่ปลอดภัยนะทุกคนนะ มันมืดนะ <laughs> แต่กลางวันเนี่ยใช้ดีมากอะแดดแรงๆเนี่ยโอ้สบายเลย แต่กลางคืนนี้ต้องปรับตัวหน่อยนะ เนี่ยผมว่ามันมืดนะ บรรยากาศที่สี่แยกดอนหัวล่อฮะโอ้ขวามือเฮ้ยไม่ใช่ขวามือดิด้านหน้านี่แหละขวามือผม ไฟท้าย ไฟหน้าแบบนั้น Xmax แน่นอนนะ เอาละเอาละเอาละ แม่ ที่จริงวันศุกร์น่าจะคึกคักฮะน้องๆก็ออกมาแว้นกันแต่บังเอิญวันนี้ฝนตกฮะ บรรยากาศไม่น่าแว้นนะ ฝนตกถนนเปียกถนนลื่น นอนอยู่บ้านดีกว่านะ เอา Xmax จะมาแล้ว Xmax ไปเลี้ยวแล้ว อู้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  บึ้มบึ้มเลย ลั่นเลยอะ เอานี่แหละตัวแรงมาแล้วอุ้ยผู้หญิงขี่ด้วย Xmax ตัวใหม่อะไฟท้ายเขา โอ้ท่อลั่นเลย สาวขี่ด้วย โอ้ ค่ำคืนนี้กับสาว Xmax อะ ลั่นแน่นอนนะทรงนี้ รอชม Xmax นะ Xmax ฟังเสียงท่อเพราะๆหน่อยนะวันนี้ อ้าวใครฝ่าไฟแดงนะ <laughs> พี่แกร็บ อย่าหาทำอันตรายนั่นหนูเห็นรถสวนมาน่ากลัวมาก ชนมาเนี่ยจบเลยนะแค่เสี้ยววินาที อุ้ยสาวมองมา อุ้ยข้างหน้าไฟเขียวอะ แหม น่าเสียดาย เอายังไม่เขียวเลย พี่แกร็บอีกแล้ว <laughs> พี่แกร็บเลยต้องรีบแล้วตามเวลา ส่วนผมก็ ปฏิบัติตามกฎนะ ไป โอ้โหสาว Xmax สาว Xmax Xmax ก็ต้องคู่กับ Forza แต่ว่าข้างหน้าไฟแดงอะ โอ้โหไฟท้ายอลังการงานสร้างฮะ ไฟท้ายน่าจะหล่อสุดเลยนะ ในบรรดารถรุ่น300อะ นี่จอดเทียบเลย อยากเห็น Zontes อะ ไฟท้ายช่วงกลางคืนนี้ จะอลังการขนาดไหน แต่ Xmax นี่โอ้ไฟท้ายสวยอะ ไฟท้ายเดิมๆมันเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย เอ๊ะไม่ติดสติ๊กเกอร์ด้วยท้ายอะไรนะเนี่ยมองไม่เห็นนะ <laughs> ท้ายไฟแลบนะ ไฟแลบแน่นอนนะดูจากท่อแล้ว รูเบอร์เริ่มเลย กลิ่นแบบว่า กลิ่นเครื่องมันร้อนมากทุกคน โอ้มี บลูทูธด้วย โคตรเท่เลยอะ เอ๊ะผมต้องไปหาติดบ้างแล้ว บลูทูธไว้ฟังเพลงนะช่วงกลางคืนแน่แล้วก็เท่ด้วยนะ อันละกี่บาทอีกเนาะ <laughs> เอาอีกแล้ว2-3 พันก็น่าจะได้อยู่มั้ง โอ้ทุกคนน้ำยังขังอยู่เลยฮะ ไปทำงานที่เรารักกันดีกว่า ค่ำคืนนี้กับ Xmax นะโอ้ผู้สาวขี่ดีนะ รถแต่งเต็มระบบเลยท่อลั่นๆนะ นานๆที่จะได้เจอนะแบบ จอดแบบระยะเผาขนเลยโอ้จอดแบบ อย่างใกล้ชิดอะแบบเมื่อกี้ จอดเทียบรถหล่อนะ สาวขี่ด้วย อ่ะบรรยากาศค่ำคืนนี้ 5:25 น.กับอุณหภูมิที่ 26 องศานะก็ไม่ลงอีกแล้วอยู่ที่ 26 นี่แหละน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละค่ำคืนนี้ สบายๆแล้วโอ้ฝั่งนี้ฝนนี่จะตกหนักอะ ร่องรอยต้นหญ้าเนี่ย หมอบหมดแล้วเนี่ยต้นหญ้าหมอบเลยฮะมันเจอเม็ดฝนเม็ดใหญ่ๆนะ เย็นสบายจริงๆวันนี้ แต่ว่าทีมงานหายไปในหมดเนี่ยค่ำคืนนี้เนี่ย เห็นไฟท้ายแวบๆอยู่คันเดียวเนี่ย งั้นเราก็ต้องรีบไปอะอันตรายอันตราย เอาสัก101นะ น้ำมันเต็มถังอะ101ไม่พออะจัดไป <laughs> ถนนโล่งอะ เต็มที่ไปเลย จมไม้ไปเลย วู้ฮู้ ว่าจะจมใหม่สักหน่อยอะเจอรถบรรทุกอะ ก็ยังแรงเหมือนเดิมอะ <laughs> โอ้โหเนินเนี่ยเนิน เนินอีก โอ้ถ้าผมไปออกทริปเนี่ยผมต้องเปลี่ยนเป็นคิ้วใสเหมือนเดิมอะเนี่ยผมไม่ไหวทุกคนไม่ไหว โอ้มองยากไง โอ้ไม่ผ่านนะเนี่ย ขี่รถตอนคืน ไม่ผ่านนะสำหรับคิ้วสีรุ้งนะ โอ้ตายเลย กะว่าจะใส่หล่อๆเท่ๆซะหน่อย <laughs> โอ้โห ไม่ผ่านนะทุกคนนะบอกเลยว่า คนที่จะใส่คิ้วสีรุ้งเนี่ยไม่ผ่านนะ กลางคืนนี่มองยากนะ ถามว่ามองเห็นไหมมันก็เห็นนะแต่ว่ามันมองยากกว่าเดิมอะ อันตรายทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดดูก่อน โอ้ สว่างกันเยอะเลย ไม่ผ่านนะใช้รถช่วงกลางคืนด้วยอันตรายฮะ ยิ่งถ้าเราไปในเส้นทางที่เราไม่คุ้นเคยอย่างเงี้ยมันก็ เสี่ยงนะ เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะ แต่ว่าผมก็ใช้เส้นทางประจำไงมันก็เลยจำได้ว่าจุดไหนมีหลุมจุดไหนมีเนิน มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าไปออกทริปอย่างเงี้ยเส้นทางที่เราไม่คุ้นเคยแล้วหมวกกันน็อกเรามองยากอย่างเงี้ย ไม่ผ่านทุกคน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเปลี่ยนง่ายๆฮะ เข้าสู่วงเวียนนะ ค่ำคืนนี้ก็รอดปลอดภัยไปอีก1วันนะ มาทำงานแต่ละวันที่ลุ้นนะ ลุ้นทั้งอุบัติเหตุ ลุ้นทั้ง โจรผู้ร้ายโอ้โหหลายอย่างเหลือเกินนะอ่ะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ